ที่เราได้มาร่วมสนุกสนานกันนะฮะ วันนี้ขอแนะนำตัวนิดนึงนะฮะชื่อรักนะฮะก็เป็นแฟนคุณจอมใจ วันนี้ในงานวันเกิดของคุณคำปุ่นอ้าวเชิญคุณคำปุ่นคุณจอมใจครับ คุณคำปุ่นคุณจอมใจทั้งทั้งสองท่านนะฮะวันนี้นะวันนี้โอกาสได้มาร่วมกัน
ไปไหนเนี่ยมีแต่ผัวหนู
นะก็แนะนำนิดนึงก็คุณคำปุ่นก็จริงๆก็เพิ่งรู้จักกันนะแต่โอ้โหนิสัยดีมากนะสุดยอดนะครับนะก็คนจอมใจใครก็ไม่รู้ อ่ะ ครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรตินะฮะมาอวยพรและร้องเพลงสักนิดนึงนะก็เตรียมตัวนิดนึงก็มีท่านสทเอ็มนะฮะก็ในตัวแทนผอสุเทพนะฮะตอนนี้ผอสุเทพติดงานด่วนนะฮะ อวยพรแล้วก็ร้องเพลงสักนิดนึงแล้วก็สทบุญมานะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคุณณัชรัตน์แล้วก็คุณ พี่สายันนะฮะนะครับเชิญครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ของใคร
ฮัลโหล ได้ยินชัดไหมครับ วันนี้นะครับ ก็สุขสันต์วันเกิด พี่จอมใจพี่ปุ่น ทั้งสองท่าน ก็ขอให้ พี่ๆทั้งสองจงประสบแต่ความสุข ที่สิ่งใดขอสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ ก็เป็นที่รักของเพื่อนของพี่ของน้องตลอดไป และก็ที่สำคัญเป็นกำลังหลักในกลุ่มท่าโขงก้าวหน้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ท่านสุเทพวงศ์แก้ว หัวหน้าทีมติดภารกิจทนายอำเภอเรียกเรื่องน้ำนะครับ ก็ได้ฝากมาอวยพรพี่ๆทั้งสองด้วยก็ฝากขอบคุณกลุ่มสตรีนะครับหลายๆท่านในทีมงานที่ร่วมด้วยช่วยกัน งานผ่านมานะครับก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกันก็อาจจะมีข่าวดีนะครับอาจจะพาไปพักผ่อนแต่ยังไม่บอกไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวท่าน สุเทพวงศ์แจ้งจะจัดให้ดีไหมครับ อ่าถ้าดีขอเสียงตบมือให้พี่หมอนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินอยู่คลองสี่อยู่ตรงนี้กำลังสูบน้ำอยู่ ครับก็ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอยากให้ท่านอื่นขึ้น เพลงอะไรจ๊ะ ผมร้องไปสิบเพลงแล้วแต่เขาจะรำคาญ
ไม่เป็นไรจัดไปที่หลังได้